เครื่องดื่มร้านนี้นะ
อืม
ต้องมีสามนะคะ เครื่องดื่มสามใจ อร่อยชื่นใจทุกสิ่งอย่างอุ้ยหน้าตาจะเป็นยังไงพาคุณผู้ชมไปดูดีกว่าค่ะ
อืม
เน่ โอ้ยแบ่งไปสามช่องเลยจ้า เอายังไงล่ะจ้าอยากกินทุกสิ่งอย่างจัดไปเลยจ้า อย่างนี้นะคะ เครื่องดื่มถังสามใจ
อะไรอ่ะ
ถังเดียวใส่เครื่องดื่มไว้สามอย่าง
ทุเรียนใช่ไหมนั่นน่ะเธอ
อุ้ยใคร
ข้างบนนั่นน่ะขอบๆนั่นน่ะ
ทำไมเธอรู้ล่ะ น้ำทุเรียนอย่างนี้หรอ เปล่าแต่งหน้าด้วยทุเรียนจ้า
อ๋อ
แต่งหน้าด้วยทุเรียนสตรอเบอรี่ฝอยทองและฝอยใบเตย
ฝอยใบเตย
ฝอยใบเตยมีจริ
ไม่ มีจริงๆเหรอ
งๆ ฝอยทองกับฝอยใบเตยเขียวๆไงเมื่อกี้
เอาละอ๋อที่มันเป็นฝอยใช่ป่ะ
อ่า นี่ และข้างล่างนี่จะเป็นน้ำสามใจก็คือ น้ำชมพู นมชมพู
อืม
น้ำชา นมนมชมพู นม แล้วก็ชาด้วยชานมแบบนี้นะคะ คุณอยากกินน้ำอะไรคุณไปสั่งเอาเถอะ
ถูก
ตอนนี้อยากกินทุกสิ่งอย่างเลยเนี่ย
อืม
เนี่ยเห็นไหมโอ้ทั้งหลายเนี่ยทั้งปวงเนี่ยอร่อยหมดเลย สองร้อยยี่สิบ บาท ได้นะ
ได้
ถ้าจะได้กินเยอะขนาดนี้นะคะ
ได้เลย
ถ้าชอบเครื่องดื่มแบบใดก็เลือกกันไปได้ อาจจะไม่ใช่เป็นชานม อาจจะไม่ใช่เป็นนมชมพู
อืม
นะเป็นนมน้ำตาลก็ได้
<laughs> ก็แล้วแต่
<laughs> ใช่ไหมเออนมน้ำแดงก็ได้เออเออเออนมน้ำเขียวเออได้นะอ่ะเลือกกันไปค่ะ
เออ นมน้ำแดงได้ ได้
ชานมไข่มุกก็ได้นะ จัดเต็มๆทั้งถังแบบนี้ราคาประหยัด ห้าสิบเก้า บาทนะคะ ราคานี้ลูกค้าหลายคนบอกว่า พี่เพิ่มเหอะอยากอยากให้พี่ได้กำไรไม่อยากให้พี่ขาดทุน แต่เจ้าของร้านบอกว่าขายราคานี้ได้ เพราะขายที่บ้านไง แล้วเจ้าของร้านบริหารต้นทุนมาอย่างดี
อืม
นะคะ ใครที่ชื่นชอบทุเรียนขอเน้นย้ำตัวโตๆนะ ต้องไม่พลาดเมนูนี้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อุ้ยคุณผู้ชม
อืม
บิงซูทุเรียนหมอนทอง
นี่ขอโอ้ย
ไหน สองร้อยนะ
นี่ทุเรียนขนาดนี้สีแบบเนี้ยกำลังกินเลยเนาะ
อ่า นะสองร้อยบาทนะ ชามเนี้ยถ้วยเนี้ยนี่น่ากินมาก
เฮ้ย
แล้วก็ใครที่ไม่ชอบทุเรียนใช่ไหมหรือแบบกินได้แต่แบบน้อยหน่อย
ฮะ
ก็ไปกินนี่ค่ะ
โอ้โห
บิงซูมะม่วง บิงซูสตรอเบอรี่ถ้วยเดียวได้สองอย่างเลยจ้า
อืม
นี่และต่อมานะ เดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้เห็นโกโก้กับก๋วยเตี๋ยวต้มยำรวมทะเล
ฮะ
เสิร์ฟมาคู่กัน มันเข้ากันได้
เฮ้ย
เขาบอกมาแล้ว นี่นี่โกโก้นะโกโก้นะคะแล้วเดี๋ยวก็จะให้กินกับก๋วยเตี๋ยวต้มยำรวมทะเลค่ะเนี่ย
แล้วทำไง
เป็นไงคะ เก๋ๆเป็นไงล่ะอ๋อ หลากหลายสิ่งอย่างมากร้านนี้ไอเดียกิ๊บเก๋มากเลย
แล้วก็ช้อนเอาหลอดปักลงไป
เออเอาหลอดปักลงไปก็ดูดไปนะก็เผ็ดไงเผ็ดไงเผ็ดแล้วก็ดูดต่อเลยเออเป็นไงล่ะไม่ต้องส่ายหน้าไปมานะบางทีเรากินก๋วยเตี๋ยวต้มยำเสร็จใช่ไหมเราก็ต้องหันซ้ายไปกินน้ำเพราะมันเผ็ดใช่แล้วหันขวากลับมากินก๋วยเตี๋ยวต้มยำอันนี้ค่ะดูดตรงกลางเลยจ้าเออกิ๊บเก๋ไม่ต้องหันหน้าซ้ายขวานะคะ
ตรงกลาง ดูดไปแล้วก็กินก๋วยเตี๋ยวไป เออ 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 แหม แค่หั่นก็ยังจะขี้เกียจ
เออขี้เกียจสองร้อยบาทนะอันเนี้ยที่คุณเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ
เออ
ไปได้ไปได้แล้วที่ร้านอ่ะเขามีไอเดียนึงเก๋ๆชุดจิ้มจุ่มดู
อืม
ดู อุ้ยไอเดียกิ๊บเก๋มากเลยร้านนี้
เก๋ว่ะแก
แวะแวะไปได้เลยร้านเด็ดใบชาสาขาอ่าวนางคือเลยโรงเรียนคลองแห้งมานิดนึงคุณจะเจอกับ ร้านนี้ซึ่งมันเป็นทางที่จะไปหาดนพรัตน์ธารานะคะ ไปกันได้ค่ะโอ้เป็นไงคะอยากไปเลยอ่ะเนี่ยบัดนาว
อืม ค่ะ เนาะ
อืม
อุ๊ย แต่ละอย่างก็ทำน่ากินเนาะ แล้วก็ยังมีไอเดียที่คุณพ่อคุณแม่อย่างที่บอกไงครับว่าปากท้องต้องรู้ของเรานะ
น่ากิน
บางทีแล้วเนี่ยเรามีร้านของเราอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดว่าดูอย่างเงี้ยนะมันเหมือนไปต่อยอดเนาะ
ใช่
เราก็ทำได้จริงๆ
แล้วก็พัฒนาไงอืม
พัฒนาไปเรื่อยๆ เราอาจจะไม่ต้องไปขโมยไอเดียเขามาหรอก เผื่อมันจะคิดอะไรปิ้งขึ้นมา เหมือนอย่างเงี้ยเขาทำ อุ๊ย แต่อี อีอันเนี้ยน่ากินมากเลยนะ
สร้างสรรค์มากสตรอเบอรี่กับมะม่วง
เธอจริงๆอะสองร้อยกินเถอะตอนเนี้ยเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ มันร้อนอะยังไงก็พุ่งเข้าหาใช่
นะ ร้อนใช่ไหมแล้วไงบิงซูทุเรียนเมื่อกี้นี่คุ้มมาก
คุ้มแล้วทุเรียนกำลังกินเลยเห็นสีแบบเนี้ยรู้ถึงความหวานมันของมันเลยนะทุเรียน
เนาะ เออเกี่ยวกาดอีกแล้วแต่ใจเย็นใจเย็นชยาอย่าเกี่ยวกาดอืมอืม
หืมพูดอะไรไป
บอลบอลบอลตบบอลตบบอล
บอลบอลตบบอลอะไรอย่างงี้
ข่าวช่อง แปด ครบเครื่องเคียงข้าง